ว่านะคะสาวไอซ์พิชญาเนี่ยหวงความโสดอยู่อันนี้จริงไหมเดี๋ยวเราไปฟังไอซ์ตอบค่ะ
งานละคร อาจจะไม่ค่อยเห็น
อืมเหมือนหายหายไปสักพักนึง
พักนึงอะไรเงี้ยครับเป็นไงบ้าง
อืมใช่ก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีเล่นละครอยู่นะคะเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ยังถ่ายทำอยู่แล้วก็มีไปเรียนเพิ่มอะไรคือตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบตัวเองอยากทำอะไรใหม่ๆในชีวิตเพราะว่าพูดถึงว่าใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกวันในการไปกองถ่ายไปงานนู่นนี่อะไรเงี้ยประมาณ8-9 ปีแล้วเราก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยนี่เราทำงานมานานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะก็แค่อยากลองไปทำอะไรใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เอาเวลาไปมากนะก็แค่แบบอาทิตย์ละวันสองวันอะไรเงี้ยค่ะ
คือจะรับละครน้อยลงเหรอคะ
เรียนด้านไหน
อ๋อก็ไปเรียน เป็นหลักสูตรใหม่เพิ่มเติมอะไรเงี้ยของเป็นการแบบผู้นำยุคใหม่ในระบอบประชาธิปไตยอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ไปรับเปลี่ยนความคิดเห็นของคนอื่นๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ได้จะเล่นการเมืองใช่ไหมคะ
ทำไมถึงไปเรียน
ไม่ได้จะเล่นการเมืองแต่แค่รู้สึกว่าเรื่องการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวนะจริงๆคือตอนเด็กๆเรามองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันเรื่องที่แบบไอ้ว่ามันใกล้ตัวทุกๆคนที่สามารถที่จะควรที่จะให้ความสำคัญอะไรไว้ค่ะ
อืมไม่ได้เตรียมตัวเพื่อจะเฟดตัวไปทำอะไรสักอย่าง
ไม่ได้เฟดค่ะแต่ไอคิดว่าคือคนเราพอโตจุดหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราใช้ชีวิตเหมือนเดิมเราควรที่จะแบบหาอะไรใหม่ๆอะไรที่นอกเหนือจากความคิดของเราที่เราคิดว่าเฮ้ยแบบนี้มันถูกต้องเราลองไปแบบว่าพอเรียนรู้กับกลุ่มคนใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อเออคนอื่นเขาคิดแบบนี้นะความคิดของอื่นที่แตกต่างจากเราบางทีมันอาจจะแบบไม่มีถูกไม่มีผิดแต่แค่แบบเป็นการเรียนรู้ให้มันกว้างขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเรียนจบหรือยังคะ
ยังค่ะก็จบสิ้นปีนี้อะไรเงี้ยอืม
เป็น take course สั้นๆหรือว่าเป็นหลักสูตร
เหมือนจะสั้นแต่ก็8 เดือนอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือเรียนจริงจังขาดไม่ได้เพราะว่าการที่กว่าที่ได้เข้าเรียนก็แอบแบบว่ายากนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบให้เกียรติวิทยากรทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
พี่แอนมันใช้ชื่อวิชาชีพอะไรด้านไหนยังไงคะแบบมีชื่อไหม
ไม่ใช่เป็นวิชาชีพขนาดนั้นนะคะเป็นหลักสูตรอันนึงค่ะใช่
หลักสูตรเกี่ยวกับประชาธิปไตย
ใช่ค่ะ
ใครชวนไปคะหรือว่าอยากไปเรียนเอง
ก็อยากค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดี
คือถ้าพี่เรียนจบมาพี่ตั้งเป้าหมายว่าพี่จะทำอะไรอะคะ
ไม่ได้ตั้งเป้าหมายขนาดนั้นแต่ไอคิดว่าเรื่องคำว่าประชาธิปไตยหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบเราเกิดมาเราก็มีประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะแบบเรียนรู้เรื่องนี้ไว้แล้วก็ให้ความสำคัญกับมันอะไรเงี้ย
ตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะไปเล่นทอ
ไม่ได้คิดจะเล่นการเมืองอะไรเลยไม่มีก็คือเหมาะกับด้านแสดงเนี่ยแหละอะไรเงี้ยค่ะก็คือยังรู้สึกว่าเออเป็นอาชีพที่เราชอบอยู่อะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าคนเราก็แค่ไปหาอะไรเรียนเพิ่มเติมค่ะแค่นั้นเองค่ะ
แล้ว ความรักยังดีอยู่ไหมคะตอนนี้
อืมดีไหมหรอมันตอบยากมากอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีอะไรแบบ ยังเออตอนนี้ตอบยังไม่รู้เลย
หรือว่าเป็นเพราะว่าไอซ์ห่วงความโสดหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาไอซ์ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ยอมเปิดตัวเป็นตัวเป็นคนเป็นตัวเป็นตนสักที
ไม่เปิดตัว
คือจริงๆอ่ะไม่ได้ห่วงความเป็นโสดนะคะแต่ถ้าเปิดตัวทั้งทีก็อยากที่จะแบบให้มันใช่ให้มันดีอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยคือเราก็รู้แหละว่าทุกคนแบบไม่สามารถได้ทุกอย่างอย่างที่ตัวเองต้องการอะไรเงี้ยแต่มันก็ยัง เอ๊ะใช่หรือยังไม่ใช่เราเองยังไม่ชัวร์เพราะฉะนั้นแบบรออีกแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
แต่คือมีแฟนใช่ไหมคะ
กลัวเขาน้อยใจเหรอ
มีคนคุยบ้างอะไรเงี้ยแต่
คนเดิม
ก็เดี๋ยวรอดูอนาคตก่อนอะไรเงี้ย
คุยมากี่เดือนแล้วคะ
อะไรนะคะ
คุยมากี่เดือนแล้ว
ยังไม่รู้เลยอะเรื่องความรักตอนนี้แบบไอ้เองยังตอบไม่ได้อะเพราะยังไม่รู้ว่าจะเอาทิศทางไหน
เปิดตัวพี่กลัวเขาน้อยใจไหมครับ
มันไม่ได้น้อยใจเพราะว่ายังไม่ได้อยู่จุดที่น้อยใจได้ตอนนี้เอาอย่างเงี้ยแบบ
คุยอยู่คนเดียวปะคะ
ไอ้ยังไม่ชัดเจน
คุยอยู่คนเดียวปะคะตอนนี้
คุยอยู่คนเดียวใช่คุยคนเดียวค่ะ
กลัวไหมครับเหมือนอายุเรา ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
คือจริงๆอ่ะไอ้ว่าสังคมไทยมากดดันผู้หญิงเรื่องอายุเยอะมากพอเราแบบเพื่อนจะบอกเฮ้ยไม่น่าหรอกอายุเท่านี้แล้วเราบอกว่าเอาจริงๆถ้าสมมติไอ้ยังไม่เจอคนที่ใช่แต่อายุมันใช่แล้วอะไรเงี้ยเราต้อง เอาใครก็ได้หรออย่างงี้ก็ไม่ใช่อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ว่า สังคมตอนนี้มันแบบผู้หญิงสามารถโตได้อีกเยอะอ่ะเพราะว่าผู้หญิงสามารถดูแลตัวเองได้ดีคือไอ้ก็รู้สึกว่าเราก็จากอายุสมมติ5ปีที่เรามาถึงตอนนี้หน้าตาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะอะไรเงี้ยก็เพราะฉะนั้นก็แบบอีก5ปีข้างหน้าก็คงแบบพยายามจะดูแลตัวเองไปเรื่อยๆละกันอะไรเงี้ยแบบก็คิดว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เกิน5ปีแต่จะไม่กดดันตัวเองถึงขั้นแบบ เดี๋ยวสังคมไม่ยอมรับถ้าเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้แต่งงานอะไรเงี้ยจนที่ต้องแบบแต่งกับใครก็ได้อะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่ก็คงแบบพยายามเลือกเพราะว่าเหมือนเราจะเรื่องคู่เนี่ยสำหรับไอรู้สึกว่ามันเป็นการนับหนึ่งนะเพราะว่าจากอายุเท่าตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้เนี่ยบางทีถ้าเราอายุยืนอ่ะมันอาจจะเกินครึ่งอีกครึ่งชีวิตของเราก็ได้เพราะฉะนั้นแบบเอาอีกคนนึงมานอนข้างๆนี่แบบเป็นอะไรที่แบบต้องคิดหนักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเป็นว่ามีคนคุยแต่โสดเนาะ
มีคนคุยด้วยแต่โสดค่ะ
ฝากละ
ก็อย่างที่สาวไอซ์เธอบอกนั่นแหละค่ะว่าช่วงนี้ก็ถ่ายละครอยู่นะคะ ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนค่ะ อีกอย่างหนึ่งแบ่งเวลาเรียนเพิ่มเติมเรื่องของประชาธิปไตยด้วย ประมาณว่าไปโรงเรียนที่มหาวิทยาลัยใหม่เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องทำความรู้จักกับเพื่อนๆกับอาจารย์ใหม่ก็เลยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเธอในงานอีเวนต์สักเท่าไหร่นั่นเองค่ะหลายคนมองว่าไปโรงเรียนแบบนี้แล้วจะต่อยอดเป็นนักการเมืองเลยไหมเจ้าตัวบอกว่าไม่ค่ะไม่เล่นการเมืองแน่ๆค่ะนะคะเอาหัวใจค่ะเขาบอกว่ามีคนคุยค่ะ
ค่ะ
แต่สถานะเนี่ยยังโสดอยู่นะคะ คุยคนเดียวค่ะ
อืม
มั่นใจเลยนะ แล้วถามว่าทำไมถึงยังไม่เปิดตัว เป็นเพราะห่วงความโสดของตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะสาวไอซ์บอกว่าไม่ได้ห่วงนะคะ
ค่ะ
แต่อยากให้ชัวร์จริงๆก่อน แล้วก็ไม่อยากเสียเวลาเรื่องความรักค่ะ จริงๆแล้วนะส่วนเรื่องที่บอกว่าขอแต่งงานอีก 5 ปีเนี่ยที่ใช้เวลาเขาบอกว่าคนเนี้ยเพิ่งจะเจอกันนะต้องดูกันไปอีกยาวๆนะ
อืมค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายค่ะกับข่าวของหนุ่มแพทริกชานนท์คนนี้เลยค่ะหลังจากที่โดนปล่อยภาพหลุดมานะคะมีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มแพทริกเนี่ยต้องถามถึงสภาพจิตใจกันนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ยังมีข่าวอีกว่าตอนที่มีภาพหลุดออกมาเนี่ยค่ะเป็นที่ฮือฮากันมากๆในตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ถึงขั้นสั่งห้าม
อือฮึ
สั่งให้บอกว่าลาออกจากวงการไปเลยเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะแล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยมีการระมัดระวังตัวเองเนี่ยมากขึ้นไหมแล้วก็เรียกได้ว่ากลับมาแสดงละครแบบนี้เนี่ยต้องมีการเคาะสนิมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าไปฟังค่ะ
หาย
ดีครับ
ไปนานไหมคะจากข่าวนั้น
อ๋อก็มี เรื่อยๆอะครับหายคืองานเหรอครับ
เหมือนแบบ
หมายถึงงานละครนะครับไม่ค่อยเห็น
ไม่เห็นในงานละคร
อ๋อก็งานละครตอนนี้ก่อนที่จะกลับมาบวงสรวงมันก็มีเป็นเวิร์กช็อปของที่นี่อยู่แล้วครับผม
งานละคร
เป็นยังไงบ้างในการแบบกลับมาคราวนี้ต้องมาฟื้นรื้อฟื้นหรือเข้าสนิมใหม่ไหม
ก็นิดนึงครับก็ดีที่ได้ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมที่โพลิพัทเขาแบบให้ไปเรียนก่อนเพื่อเพราะเหมือนแบบว่ามันจากบทเด็กๆอะเนาะซึ่งแบบมันเล่นเหมือนกันแทบจะทุกเรื่องเลยอะแล้วก็พอเปลี่ยนมาเป็นบทโตนี่ก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องแรกที่แบบเปลี่ยนลุคของตัวเองไปเลย
บรรยากาศมันเก่าๆมันเหมือนเดิมไหมคะหรือว่ามันเปลี่ยนไปในการแบบกลับมาเล่นละคร
อ๋อก็ยังไม่เริ่มถ่าย <laughs> ยังไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าเหมือนเดิมครับ
อันนี้เราหายไปกี่ปีคะ
จากตอนเด็กเหรอครับประมาณ5
ใช่
ปีครับ5-6 ปีครับ
แพทริกคะมันมีข่าวว่าแม่เราถอนสัญญาไปตอนนั้นที่มีเรื่องอ่ะเหมือนแบบถอนสัญญาจากที่นี่ไปแล้วจริงไหมคะ
จริงหรือเปล่า
ฮะ
ตอนที่มีเรื่องภาพหลุดเราอะไรเงี้ยมันมีข่าวว่าคุณแม่แบบไม่ให้เข้าวงการและออกไปเรียนตั้งใจเรียน
ถอนสัญญา อ๋อไม่เกี่ยวครับ <laughs> ครับผม
ไม่จริงใช่ไหมคะ
ก็คือเซ็นสัญญาแต่ตอนนั้นก็ยังไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นการเข้ามาอย่างเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะกับวงการ
ใช่ครับผม
ยังเกรงไหมครับกลับมาครั้งนี้
ก็นิดหน่อยเพราะว่าจากอ่านบทมาแล้วก็บทค่อนข้างยากครับมันจะดราม่าร้องไห้เยอะอยู่ <laughs> เลยต้องทำกันบ้าน
แพทริกเราต้องระวังในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็ ระวังครับผมก็ต้องทำตัวให้ดีขึ้นแล้วก็ protect ตัวเองมากขึ้นครับ
อืมเรื่องที่ผ่านมามีบทเรียนอะไรให้เราบ้างคะ
ก็หลายๆอย่างครับก็พูดไปเยอะแล้วเนาะ
เข็ดไหมคะ
หืม
เข็ดไหมคะ
ครับ
เข็ดกับโซเชียลไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ยังก็เข็ดครับผมก็เหมือนแบบว่าก็ต้องระวังตัวเองมากกว่าเดิมอยู่แล้วฮะ
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มแพทริกบอกว่าตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจเนี่ยดี
อือฮึ
100%แล้วค่ะเพราะว่ามีคนเนี่ยให้กำลังใจเยอะมากๆเลยทีเดียวก็ต้องขอขอบคุณด้วยนั่นเองค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าแย่มากสภาพจิตใจเนี่ยคือแบบรับมันไม่ได้เลยกับไอ้ภาพหลุดอันนี้นะคะแล้วก็ส่วนกรณีคุณแม่บอกว่ามีภาพหลุดออกมาสั่งให้ออกจากวงการเลยเขาบอกไม่มีเลยแม่ไม่ได้สั่งแต่ว่าอยู่ที่ตัวแพทริกเองว่าจะอยู่หรือจะไปเท่านั้นเองค่ะกลับมาแสดงละครครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็พยายามเรียนอะไรเพิ่มเติมทางด้านการแสดง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
acting แล้วก็ทั้งทักษะด้านอื่นแล้วก็การดูแลร่างกายด้วยค่ะ
ก็เอาเป็นว่าฝากผลงานของน้องแพทริชชานนท์ด้วยแล้วกันเนอะกลับมาครั้งนี้ก็โตเป็นหนุ่มกันเลยทีเดียวค่ะนะคะกับละครเรื่องนะคะเลือดตัดเลือดของโพลิพัทนั่นเองค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ